โลอิสเลนคิดว่าซุปเปอร์แมนคือคลาร์กเคนต์แต่เธอคิดผิดพวกเขาเป็นคนละคนกัน ทุกอย่างเริ่มจากวันที่โลอิสเริ่มมั่นใจว่า ตัวจริงของซุปเปอร์แมนคือคลาร์กเคนต์ซุปเปอร์แมนเลยขอแรงพลาสติกแมนมาช่วยปกปิดความลับ แผนคือให้พลาสติกแมนแปลงร่างเป็นคลาร์กใส่แว่นทำหน้าเนิร์ดในขณะที่ซุปเปอร์แมนตัวจริงก็โผล่มาให้โลอิสเห็นพร้อมกัน หลักฐานชัดขนาดนี้ยังไงก็ต้องเชื่อว่าคนละคน แต่ก่อนที่จะได้ถอนหายใจโล่งอกเล็กซ์ลูเทอร์ก็ดันโผล่มาพร้อมของเล่นใหม่รังสีพระอาทิตย์สีแดงแล้วซูเปอร์แมนก็โดนเข้าไปเต็มๆ ผลคือพลังหายเกลี้ยงกลายเป็นมนุษย์ธรรมดาทันที สถานการณ์เลยกลับตาลปัตรพลาสติกแมนต้องสลับบทแปลงร่างเป็นซูเปอร์แมนแทน แล้วออกไปสู้แบบซูเปอร์แมนเวอร์ชั่นยืดๆหดๆ แต่ก็ยังสู้พี่โล้นไม่ได้อยู่ดี แล้วในจังหวะที่ลูเทอร์มัวแต่มั่นใจในชัยชนะของตัวเอง โลอิสก็อาศัย skill นักข่าวตัวแม่แอบอ้อมไปด้านหลัง แล้วกดปุ่มปิดสวิตช์บนชุดของลูเทอร์แบบเนียนๆ ระบบดับรังสีหายลูเทอร์หมดฤทธิ์เรื่องทั้งหมดจบลงแบบฉิวเฉียดสุดๆ ถึงจะผ่านทั้งเหตุการณ์ที่ทั้งวุ่นวายทั้งชุลมุน และแทบโป๊ะแตกหลายรอบ แต่สุดท้ายความลับของซูเปอร์แมนก็ยังรอดมาได้อีกวัน